ครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอสารภีเชียงใหม่นะครับเป็นที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของลำไยและก็เรื่องของน้ำผึ้งด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจอเกษตรกรผู้ผลิตกัน สวัสดีครับพี่ก้อย
โอ้หวัดดีค่ะคุณเทน
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ก้อยกำลังมาดูแปลงผึ้งค่ะ แปลงใหญ่ผึ้งสารภีเชียงใหม่ Honey Dee Bee Farm เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเลยว่าเราเลี้ยงผึ้งกันยังไง
ไปเราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะ
จากเกษตรกรที่ผมเจอมาทั้งหมดนี้พี่ก้อยดูไม่เหมือนเกษตรกรที่สุดละ
เดี๋ยวนี้เกษตรกรยุคใหม่ยุค 5G นะ พี่ก้อยเนี่ยจริงๆทำธุรกิจมาหลายอย่าง แต่จุดหนึ่งมันอยากพักอ่ะ
ฮะ
แล้วพี่ก้อยก็อยู่กับบ้านมีสวนลำไยเนาะหลายแห่ง เราก็เลยคิดว่าทำอะไรดูสารคดีรายการหนึ่งมันก็จะทำเกี่ยวกับการได้น้ำผึ้งการเลี้ยงผึ้ง
อ่า
ผึ้งเนี่ยมันมีผึ้งพันธุ์ผึ้งโพรงชันโรงเนาะอันนี้เขาเรียกว่าผึ้งพันธุ์
อ่า
ซึ่งอันนี้เขาจะกินเกสรของดอกลำไย
อ่าฮะ
เราก็เลยทำตรงนี้
อ่า
แบบไปเรียนที่ศูนย์ผึ้ง ที่ไล่ให้
อ๋อสิ่งนี้คือเครื่องไล่ผึ้ง
ค่ะ เขาเรียกว่าสโมกค่ะผึ้งเขาจะแบบไม่ชอบกลิ่นเนี้ยพอเราเนี่ยไปเรียนมาแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะต้องมีรังผึ้งพี่ก้อยเนี่ยอยู่ที่สารภีเชียงใหม่
อ๋อ อืม
จะมี ลำไยเนี่ยของคนในท้องถิ่นเนี่ยเยอะมากและลำไยของเราเนี่ยเป็นลำไยที่ดังและมีคุณภาพ
อืมใช่ ที่นี่ดัง
ที่สวนลำไยของคนสารภีเชียงใหม่เนี่ยหอมหวานอร่อยจนขึ้นชื่อว่าสารภีต้นยางใหญ่
อ่า
ลำไยหวานนี่คือคำขึ้นต้นที่เรายืนยันว่าเชียงใหม่เราเนี่ยสารภีนี่คือสุดยอดของลำไยไทย สวนลำไยเราได้มาตรฐานอินทรีย์นะ มีทุกสวน
มีอินทรีย์ด้วย
ทุกสวนของพี่ได้มาตรฐานหมดค่ะไม่เร่งดอกออกผลเราจะเก็บได้แค่ปีละครั้งของลำไยผึ้งของพี่ที่มากินเกสรดอกลำไยเนี่ยก็เหมือนกันเราก็จะเก็บได้แค่ครั้งเดียว
เก็บได้ช่วงไหนครับ
ช่วงนี้แหละครับก็คือช่วงกุมภามีนาเมษาหมดพฤษภาพอมันติดเม็ดติดลูกอ่ะไม่มีกินแล้ว
อ่า อ่า
จบแล้วค่ะปีละครั้งเก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นซึ่งผึ้งของพี่เนี่ยก็ต้องได้มาตรฐานทางการเกษตรที่ดีสำหรับฟาร์มผึ้งอีกใบหนึ่งเขาเรียกว่า
<coughs> อือฮึ
GAP
อืม
ใบหนึ่งคือสวนลำไยเกษตรอินทรีย์อีกใบหนึ่งก็คือ
มีอินทรีย์มี GAP
มาตรฐาน ฟาร์มผึ้งค่ะ
ทำไมต้องทำมาตรฐานเยอะขนาดนี้พี่ก้อย
<laughs> เพราะว่าอยากให้คนกินเนี่ยได้น้ำผึ้งที่มาจากธรรมชาตินะไม่ใส่สารเคมีไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาหรืออะไรเพราะว่าเราต้องถูกตรวจแลบมากมายค่ะพอเราได้มาตรฐานของตัวนี้เสร็จแล้วตัวที่เรากำลังจะทำอีกตัวหนึ่งเนาะก็คือ
อ๋อ
GI
อ่า
เนี่ยเป็นการยืนยันสินค้าของภูมิปัญญาท้องถิ่นสินค้าของท้องถิ่นนั้นๆว่ามีคุณภาพและผลิตของชุมชนที่มีที่เดียวในโลก
อื
พี่ก้อยทำ
ที่เดียวในโลก
ค่ะพี่ก้อยทำลำไยของน้ำผึ้งดอกลำไยเชียงใหม่ที่ยืนยันว่ามีที่เดียวในโลกที่เป็นแบบนี้คุณภาพแบบนี้เลย
แสดงว่าถ้าไปกินน้ำผึ้งดอกลำไยที่อื่นจะไม่ได้รสชาติแบบนี้
ก็อาจจะได้รสอื่นแต่เป็นดอกลำไยเหมือนกันแต่ลำไยของเชียงใหม่เนี่ยเรายืนยันเลยว่าอร่อยจริงๆค่ะเดี๋ยวลองมาดู
อ่า ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเนาะ เราจะไปอยู่ข้างนั้น
โอ้
เนี่ยค่ะ ลองมาดูใกล้ๆเนาะผึ้งแน่นมากอุดมสมบูรณ์มากตัวจะใหญ่
อยู่กัน ตัวใหญ่มากใหญ่จนกลัว
อันนี้จะเป็นทางเข้าออกของเขานะ
อ่า
ค่ะแล้วเขาก็จะอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะสลัดคอนผึ้งนะคะสลัดออกมาเป็นน้ำให้เรากินเดี๋ยวเราจะมีวิธีการทำให้ด้วยว่ากว่าจะได้กินน้ำผึ้งแต่ละหยดของ
อืม
Honey Dee Bee Farm ที่ขอมาตรฐานต่างๆแล้วเนี่ยได้มายังไง
อ่า
ค่ะของแท้เป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันนะคะ
ปกตินี่ผมคงไม่ถามหรอกว่าพี่เคยโดนต่อยไหม
โอ้โหนี่
มันจะต้องเคยโดนต่อย
ประจำทั้งตัวเดี๋ยวอาจจะต้องใส่หมวกใส่อะไรอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนสลัดเขา
เออ ผมว่าปกติต้องมีชุดอะไรสักอย่างไหม
ค่ะเดี๋ยวจะต้องจัดให้ค่ะแต่เราอยากให้ดูว่าความอุดมสมบูรณ์ของน้ำผึ้ง
อืม
ของคนไทยของเชียงใหม่เนี่ยและเฉพาะของฟาร์มผึ้งฮันนี่ดีเนี่ยมันแน่นขนาดนี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นน้ำผึ้งที่คุณได้กินแต่ละหยดเนี่ยมันมาจากธรรมชาติจริงๆแล้วมันก็สะอาดปลอดภัยเพราะว่าสวนลำไยที่เราตั้งเนี่ยเราไม่เร่งดอกออกผลไม่ต้องกังวลตรงนี้นะคะ
อือฮึ อ๋อ อ่า ปกติบางสวนเห็นเขาใส่พวกสารเคมีเร่ง
แต่เราไม่จำเป็นเพราะเราอุดมด้วยธรรมชาติค่ะ
ในรังหนึ่งรังนี่มันมีผึ้งประมาณกี่ตัวพี่ก้อย
โอ้เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
20,000 30,000อยู่ที่ความแน่น
อืม แล้ว ผมรู้สึกว่าต้องมีนางพญาใช่ไหม
มีนางพญาเราจะมีนางพญาพันดี
อ่าฮะ
อ่าฮะอยู่ที่แต่ละรังนางพญาพันดีเนี่ยจะมีสองสี
อืม
สีดำเนี่ยจะขยันหาน้ำผึ้งมาก
ครับ
ส่วนสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะขยันออกไข่
พี่ก้อยไม่กลัวมันเหรอ
อยากให้เห็น้ว่ามันแน่นขนาดนี้น้ำหนักอันนี้ประมาณสัก3 โลกว่าเดี๋ยวเราจะสลัดให้ดูนะคะว่าที่คุณจะได้กินน้ำผึ้งออกมาจากแบบนี้
โอ โห โอ้โห
เป็นยังไง
แล้วนางพญาอยู่ไหน
นางพญาอยู่ในนี้แต่ว่าอาจจะอยู่ที่คอนอื่นเดี๋ยวจะค่อยๆขยับให้ดู
อ๋ออยู่ในนี้ <laughs> โอเคอ๋อหมายถึงว่าในหนึ่งรังหนึ่งจะมีแค่หนึ่งตัว
จะมีได้แค่ 1 ตัว ค่ะและ1ตัวเนี่ยเขาก็จะเป็นนางพญาที่ควบคุมในกล่องรังนี้เท่านั้นื
อ ม
ค่ะส่วนนางพญาที่เป็นสีดำเนี่ยเขาก็จะขยันหาน้ำหวาน
ครับ
ค่ะแล้วก็นางพญาออกสีเหลืองเนี่ยเขาก็จะออกไข่ดีด้วยน้ำหวานดีด้วย
แล้วพี่ก้อยไปหาผึ้งพวกนี้มาจากไหนพี่ก้อย
จริงๆก็เริ่มต้นก็คือไปเรียนอบรมที่ศูนย์ผึ้งนั่นแหละแล้วก็เพื่อนๆที่เขา
อ่า ศูนย์ผึ้งที่ไหน
อยู่ที่แม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาจะ
อ่าอยู่เชียงใหม่นี่แหละ
รับทั้งภาคเหนือเลยของเกษตรกรที่จะมาเรียนเกี่ยวกับผึ้งแล้วก็ขอเพื่อนๆเนาะไปเรียนก็ไม่รู้เรื่องซื้อกล่องผึ้งรังผึ้งคอนผึ้ง
อืม อืม
ขอนางพญาเขาตอนหลังศูนย์ผึ้งก็เลยจัดนางพญาพันธุ์ดีมาให้จนเรามีทุกวันนี้เราจะเปลี่ยนทุกปีนะที่อื่นน่ะนางพญาเขาไม่เปลี่ยนทุกปี
อืม ทำไมต้องเปลี่ยนทุกปีครับ
อ๋อมันก็จะออกลูกออกหลาน
อ๋อ
สามารถมีพลังสร้างตัว
อ๋อ
ผึ้งงานผึ้งตัวผู้อะไรให้เราได้มากมายเหมือนที่เห็นแบบนี้ที่สำคัญน้ำผึ้งของเราได้รับโล่ทอง
โอ้ยยะ
อันนี้จาก
มีของมาโชว์
ศูนย์ผึ้งค่ะกระทรวงเกษตรนะคะ
อืม
ว่าน้ำผึ้งฮันนี่ดีนะคะมีมาตรฐานที่ผ่านก็คือทั้งความชื้น
อื
ทั้งความหวานทั้งคุณภาพน้ำผึ้งอันนี้คือออกรับรองให้ได้ตราสีทองนี้ออกมาอีก
ม อ๋อนี่ก็คือต้องเป็นฟาร์มที่มีคุณภาพเท่านั้นถึงจะได้ตัวนี้
ค่ะแล้วก็รับรองโดยชื่อพี่ก้อยกับ Honey Dee Bee Farm
อ่า
ถึงจะออกมาเป็นตรงนี้อีกอันนึงที่เราจะบอกว่า
ครับ
น้ำผึ้งของเราอ่ะไม่เหมือนใคร นอกจากมาตรฐาน GAP มาตรฐานลำไย
ยังมีมาตรฐานอื่นอีก
อันนี้จำเป็นต้องโชว์เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์เนาะเมื่อปี
อือฮึ
18เนี่ยค่ะ ความชื้นของน้ำผึ้งของพี่ก้อยเนี่ยจะอยู่แค่ 17
อ่า
ซึ่งปกติเขาให้ไม่
เออ 17แปลว่า
มันต่ำมากมันจะต้องไม่เกิน
อ่า
21 แต่เรา
อ่า
17 เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเค
แล้วก็อันนี้มันจะเป็นค่า medical index กับ health index
ครับ
ขออธิบายว่ามันคือค่าต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
กับเชื้อจุลินทรีย์หมายความว่าที่คุณกินน้ำผึ้งของเราไป 1 ช้อนเนี่ยนอกเหนือจากมีวิตามิน A B C D ค่าเหล็กค่าอะไรที่มันมีประโยชน์แล้วเนี่ยคุณจะได้ อนุมูลอิสระกับเชื้อจุลินทรีย์ในร่างกายที่ต่อต้านให้พอปี 19 เราก็ไปตรวจอีกเหมือนเดิมเราก็จะได้ very good very good อะไรก็คือจะบอกว่าน้ำผึ้งของคนไทยเนี่ยค่ะสามารถที่จะทานได้ไม่แพ้น้ำผึ้งใดในโลกเพราะฉะนั้นที่พี่ก้อยขอ GI ของน้ำผึ้งดอกลำไยเชียงใหม่เราก็จะบอกว่ามันมีมูลค่าของน้ำผึ้งไทยอยากให้ทุกบ้านอยากให้ทุกคนมีน้ำผึ้งขวดเล็กๆตั้งอยู่ที่โต๊ะประกอบกับการทานอาหารค่ะจะมีประโยชน์มาก
ผมว่าจะถามอยู่ น้ำผึ้งเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็นึกออกอย่างเดียวว่าเอามาทานขนมปังกิน ปกติแล้วมันกินแบบไหนได้บ้าง
<laughs> จริงๆเนี่ยเนาะถ้าเราทานโอวัลตินกาแฟชาทำน้ำมะนาวเงี้ยได้หมดเลยจะเป็นเครื่องดื่มส่วนทำกับข้าวอาหารนะคะซี่โครงหมูข้าวขาหมูน้ำแดงทำอะไรก็คือใส่กับน้ำผึ้งได้หมด
อ่า
ค่ะ ราดกับน้ำสลัดก็ได้เนาะอาหารจีนก็ทำได้บะหมี่หมูแดงก็ราดน้ำผึ้งแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ตอืนนี้ของพี่ก้อยจะมีอีกตัวหนึ่งคือมีกระเทียมดำในน้ำผึ้งอีกคือเอามาทานอาหารแล้วก็เราอยากทาสครับผิวสระผมเป็นสบู่เนี่ยโอืเคเลยเราควรจะใช้ทุกอย่างที่มาจากธรรมชาติดูแลตัวเรา
อ ม อืม อ ม อืม น้ำผึ้งพี่ก้อยนี่มีหลายขนาดนะครับ คนปกติกินนี่เขากินขนาดไหนกันนะครับ
จริงๆก็ไซส์นี้ก็ได้นะ
อืมแล้วอันนี้เอาไว้
อันนี้พวกโรงงานพวกร้านอาหารร้านกาแฟเงี้ยเขาจะคุ้มค่าประหยัดกว่าคนแต่งงานบางคนสมรสก็จะเป็นแบบนี้
ให้ใคร อ๋อ ครับ อ่าเป็นของชำร่วยได้ด้วย
ได้ค่ะ
พวกนี้นี่เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยหมดเลยหรือเปล่าครับ
พี่ก้อยมีดอกกาแฟด้วยนะคะนี่
อืม
ค่ะเก็บที่เชียงใหม่เทพเสด็จกาแฟอาราบิก้า
กาแฟ อ่า
ค่ะตัวนี้คนญี่ปุ่นชอบ
ครับ แล้วก็ผมเห็นมีอะไรแปลกๆด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นกระเทียมดำแม่น้ำผึ้งค่ะ คนจีนจะชอบมากค่ะ
อ๋อกระเทียมดำ
ความที่เราอยู่กับสวนลำไยเนี่ยเนาะ พี่ก้อยมีสวนลำไย
อ่า
แต่ว่าที่ได้ปริมาณน้ำผึ้งเยอะๆเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับผึ้งของเราไปอยู่ที่สวนลำไยของที่อื่นด้วย
อืม พี่ก้อยก็ไปเอ็กกับสวนอื่น
ใช่ค่ะ เจ้าของสวนเขาเป็นแปลงใหญ่
ขยายความนิดนึงพี่ก้อยแปลงใหญ่คืออะไร
คำว่าแปลงใหญ่ก็คือเราต้องมีเกษตรกรที่ทำเหมือนกันเนาะ ก็คือ 30 รายขึ้นไป
อืม อืม
ค่ะ 30 รายนี่คือมีรังผึ้งรายหนึ่งก็ประมาณ 200 500 แต่ต้องรวมตัวกันทำในกิจกรรมเดียวกัน
อืม
แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรก็จะช่วยเหลือพัฒนารวมพลังกันจะมีมากกว่าวิสาหกิจชุมชนจะ7แต่ถ้าแปลงใหญ่เนี่ยมีพลังจริงๆคือ 30 รายขึ้นไป
อืม อ่า แล้วขนาดพื้นที่ของแปลงใหญ่นี่มันใหญ่ขนาดไหนครับ
ค่ะ น่าจะเป็นเกิน 3,000 ไร่
โอ้
แต่อันนี้ที่เรามาถ่ายทำเนี่ยก็คือมันจะเป็นแปลงใหญ่ของสวนลำไยด้วย
เออ อ่าโอเคครับ
ซึ่งหมายความว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของรังผึ้งที่เราไปตั้งอยู่เนาะ
อ่า โอเค
ค่ะแต่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะเชิญของแปลงใหญ่ของสวนลำไยเนี่ยมาคุยแนะนำให้รู้จัก
อ่า ครับ
พ่อหลวงประธานแปลงใหญ่ ลำไยตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานแปลงใหญ่เลยนะคะ
อ๋อ
แปลงใหญ่ตำบลชมพูนะครับมีสมาชิกทั้งหมดอยู่53คนนะครับก็ทำการเรื่องของการผลิตลำไยในคุณภาพเพื่อออกสู่ตลาด การผลิตลำไยให้มีคุณภาพเนี่ยมันก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับปัจจัยแรกๆก็ในเรื่องของผึ้งผสมเกสรนะฮะให้มี ลูกดก ดอกหนาอะไรนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลิตนะครับ
ว่าจะถามนานแล้ว
<laughs>
ไปเจอกันได้ยังไงครับระหว่างผึ้งกับลำไยครับ
กับ
ครับ ก็สำนักงานเกษตรอำเภอสารภีเป็นผู้แนะนำในเรื่องการผลิตต่างๆก็มีแปลงใหญ่ของผึ้งอยู่ก็แนะนำให้รู้จักกันและวิธีการในการที่จะ
จะมา
ทำคุณภาพลำไยว่าทำเรื่องของน้ำผึ้งที่มีคุณภาพจริงๆ
เพราะว่ามันจะสามารถเร่งดอกติดดอกได้มากขึ้นกับธรรมชาติที่ผึ้งไปบินเงี้ยค่ะก็โอเค
ขึ้นนะครับ
อืม
แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าผึ้งเราก็ได้กินน้ำหวานของดอกลำไยก็เลยจะได้เป็นน้ำผึ้งดอกลำไยที่มาจากธรรมชาติเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า ถือว่าเป็นการร่วมมือกันที่ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
แล้วปีหนึ่งนี่ลำไยออกเยอะไหมครับ
ครับอย่างปีนี้มีประมาณ 6-7 หมื่นโลคาดว่า
6-7 หมื่นโล
แต่ค่อนข้างจะคัดคุณภาพของลำไยด้วยที่เขาถึงจะมาสั่งซื้อเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ที่นี่เขาจะเป็นผิวบางผิวแน่น
เนื้อแน่น
ค่ะเปลื อกหนา
อือฮึ
ค่ะแล้วก็มันจะหวานหอมของตัวลำไยที่เรากินแต่ละคำแต่ละคำ
อือฮึ อ๋อซึ่งที่นี่ก็ใช้วิธีการปลูกก็ใช้ไม่ใช้สารเคมีอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ระยะที่ผสมเกสรเนี่ย ทั้งสวนตัวเองและสวนรอบๆข้างนะครับในแปลงใหญ่เนี่ยจะไม่
จะไม่ใช้เลยเ
ยังไม่ใช้เลย
อ๋อใช้เลย
พราะว่าผึ้งจะตายก่อนคนกิน
จะไม่ใช้เลย
อ๋อโอเค
ค่ะ ผึ้งตัวนิดเดียว
ไม่ได้
งั้นแสดงว่าที่เราเห็นอยู่มันปลอดภัยอยู่
อยู่ไม่ได้ ปลอดภัย
ไม่มีเคมี
ใช่
ครับ
กว่าจะได้น้ำผึ้งมาสักหยดหนึ่งเนี่ยมันยากไหม
เดี๋ยวจะให้ทำให้ดูว่าน้ำผึ้งออกมาเป็นยังไงต่อ
อืม ทำตรงนี้เหรอ
ค่ะทำที่นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู
อ๋อ ทำ
ครับ
ว่า
ขอทำด้วยได้ไหม
ได้ครับได้เลยครับยินดีครับ
วันนี้ครับได้มีโอกาสมาทดลองวิธีการกับเกษตรกรในการเก็บน้ำผึ้งเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากว่าจะได้น้ำผึ้งมาสักหยดนี่มันเป็นยังไง
ค่ะ
หยิบแล้วเขย่าในรังเลยครับ
หยิบนะ
เออ
เขย่าเลยนะ
บนก็ได้อย่าบนได้หมดได้เขย่าเลย ถือแปรงมือครับปัด
ถือแม่แปรงมือ
ปัดตัวฮะปัดเออเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วน่านะเป็นแล้วได้แล้วครับได้แล้วเชียร์หน้า
ปัด ปัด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  อ๋อ
สองสามให้เขย่า
ทำไมเวลาพี่ทำมันดูง่ายจังอะ เอาไปปั่นเอาไปปั่นปั่นเอาน้ำผึ้ง แล้วเราก็เอาสิ่งนี้มาที่ห้องสลัดน้ำผึ้ง เตรียมการขั้นตอนต่อไป เปิดปากรูฮะเพื่อให้น้ำผึ้งมันออกมาง่ายๆใช่ไหมฮะ นี่มันคือเครื่องอะไรครับพี่
เครื่องสลัดน้ำผึ้งครับถังปั้น
อ๋อเป็นถังปั่น ได้แล้วครับพี่ก้อย น้ำผึ้ง1 แกลลอน ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ครับพี่
เนี่ยแหละค่ะน้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติน้ำผึ้งจากดอกลำไยสารภีเชียงใหม่นะคะจะได้กินของแท้ต้องแบบนี้ค่ะ น้ำผึ้งของคนไทยเนี่ยค่ะสามารถที่จะทานได้ไม่แพ้น้ำผึ้งใดในโลกเพราะฉะนั้นที่พี่ก้อยขอ GI ของน้ำผึ้งดอกลำไยเชียงใหม่เราก็จะบอกว่ามันมีมูลค่าของน้ำผึ้งไทยอยากให้ทุกบ้านอยากให้ทุกคนมีน้ำผึ้งขวดเล็กๆตั้งอยู่ที่โต๊ะประกอบกับการทานอาหารค่ะจะมีประโยชน์มาก